นะครับก็
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาคุณนายมากิน
ก็ลองดูนะครับถ้าได้นะครับถ้าไม่สะดวกนะครับ สำหรับ
กับข้าวที่ตลาดน้ำ
เบาๆนะคุณแม่
สามวัง
กระเป๋าตังค์นะครับ
โอ้
มีเอกสารสำหรับร้านค้าของอยู่นะครับมารับเอกสารที่ร้าน
อ๋อที่มันจะเลือกอยู่เลย
ท่าน้ำได้นะครับมีเอกสารแล้วก็บัตรรับรองสำหรับผู้นำท้องถิ่นท้องที่ไว้ให้อยู่นะครับสำหรับร้านค้าที่จะเข้าโครงการคนละครึ่ง
ไหน
สวัสดี
นะครับ
น้องมิว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับสามารถใช้ได้นะครับก็สแกนจ่ายได้นะครับในโครงการคนละครึ่งของตลาดน้ำสามวังนะครับก็
มากินข้าวกันนะยาย
จุดขาย
มี อยู่หลายร้านค้านะครับที่เข้าโครงการแล้วนะครับอีกหลายร้านค้านะครับที่กำลังดำเนินการอยู่ก็ให้รีบเร่งนะครับสำหรับร้านค้านะครับเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวส่วนมากนะครับก็
มากินข้าวกันนะคะ อู้หลายอย่างไปหมดเลยทั้งต้มยำทั้งข้าวผัด ตลก
มากินด้วยกัน
จะมาว่า
นี่ถ่ายมุมนี้ ทั้งส้มตำทั้ง
มีโครงการรับโครงการคนละครึ่งอะไร
ไก่ทอดข้าวเหนียว
บรรยากาศดีดีเอาแค่นี้นะครับ
ก็
ต้องมาชมเอาเองนะครับ
เออ
ไม่อยากถ่ายเยอะ
ต้มยำไก่เฮ้ยต้มยำรวมมิตร